ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ การจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้เราจะส่งต้นทุเรียนนะคะแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนทุกสายพันธุ์นะคะจะส่งแบบแพ็คลงกล่องนะคะแล้วก็แบบเหมากล่องขนส่งไปรษณีย์นะคะบริการจัดส่งทั่วไทยทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ จะส่งแบบเหมากล่องแบบนี้นะคะอันนี้ที่กำลังใส่ถุงนะคะแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้ แบบนี้ทุกต้นนะคะ เราใส่ถุงแยกนะคะแยก แต่ละ สายพันธุ์แล้วก็ จะส่งแต่ละท่านนะคะลูกค้าออเดอร์เอาไว้แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะคะวันนี้ก็จะส่งเหมากรงนะคะมีหลายสายพันธุ์เลยตรงนี้นะคะมีชะนีเม็ดลีบนะคะมี ทุเรียนแคระอินโดหมอนทองแคระยาวลิ้นจี่ทองบางสะพานนะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะ บริการจะส่งทั่วไทยเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ให้ทางร้านจะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์แบบนี้นะคะ ลูกค้า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ถุงเบอร์10ใส่กล่องไปรษณีย์1กล่องใส่ได้อยู่ที่100ต้นนะคะถุงเบอร์14ใส่ได้อยู่ที่60ต้นนะคะเบอร์15ใส่ได้อยู่ที่ 50ต้น50ถึง60ต้นนะคะเบอร์15 50ต้น60ต้นจะแน่นนิดหนึ่งนะคะสำหรับแบบเข่งเบอร์6ใส่ได้อยู่ที่12เข่งนะคะเบอร์4นะคะเบอร์4เบอร์5ใส่ได้อยู่ที่1ถึง6เข่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะให้ส่งแบบรถกระบะรั้วแบบนี้ทางร้านก็มีบริการจะส่งทั่วไทยให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะแบบส่งเหมากล่องแต่ละพื้นที่นะคะจัดส่งถึงบ้านไม่ได้นะคะถ้าอยู่นอกเขตนะคะลูกค้า ที่ต้องการที่จะให้ไปรษณีย์เขาส่งให้ถึงบ้านนะคะไม่สะดวกไปรับลูกค้าต้องแจ้งทางไปรษณีย์นะคะว่าไม่สะดวกไปรับนะคะจะมีเพิ่มค่าส่งนะคะถ้าส่งถึงบ้านสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปหรือว่า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเดินทางมาคัดต้นไม้หน้าร้านมาได้ทุกวันนะคะร้านเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์1วันเท่านั้นนะคะอันนี้ป้ายหน้าร้านร้านอยู่อำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตกระบี่พังงา ร้านอยู่ตรงที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าคลิปได้เลยค่ะ